เข้าโอ้โห อุ้ย อ้อยล้มแล้ววะ
ล้ม
เดี๋ยวยาวไปก็เกาะ มันยาวเยอะเนี่ยเยอะกว่าตอนประเมินสามอีกนะ
ไหนพี่ยาวแต่มันเป็นโรคกันที่เนี่ยดูใบดิ
ทำไมลาสนิม
แต่มันเป็นเพี้ยวอ่ะพี่
แดงมันคือว่า ไอ้แปลงนี้ไม่ใช่หรือที่เขามาตรวจแล้วเนี่ย
อืม
อะไรไหลแมลงมุมอะ
หนึ่งสี่สี่นะเนี่ยหนึ่งสี่สี่รอดไหมโอ้โหล้มหมดเลยเนี่ย
ล้มแล้ว
โอ้ยไม่สูงเลยไงที่ไหนได้ล้มหมดแล้ว
เจ๊ถึงจะตัดก่อนอะเราจะแทงตรงไหน
โอ้ใครเอาอะไรมาดันวะเนี่ยที่มันล้มล้มเนี่ย
อ่ะ
มีรอยรถติดลมอยู่เลยนู่นนี่
นู่นไงแปลงนู้นไง
ต้นตีนเป็ดดีกว่า
เขาจะตัดต้นตีนเป็ดก่อนนะ
อืม ประมาณเท่าไหร่สามเมตรอ้อยอ่ะ
เฉลี่ยนะ
ได้ไหมสามเมตร
น่าจะได้อยู่
มีต้นตีนเป็ดในร้อนหน่อยมีอยู่น้ำมันละ
แปลงตรงนี้มันทำไมเป็นโรคเยอะของเจ๊เนี่ย
อืมเนี่ยจะจับไปมือขวามือนี่ก่อน มันเป็นโรค
เคยแทงมุมนู้นใช่ไหม
อืม
โอ้จะได้แล้วเนี่ย ไม่ได้แล้ววะ ไม่ต้องแทงหรอก
เนาะ ดูเลย
<laughs> หรือจะลองดู
โอ้ยแต่มันไม่เป็นหินน่ะ โอ้ยเฮ้ยดำปีเดี๋ยวดินนะ
เอา
ไอ้มุ้นดีกว่าพี่ ไปจอดลมดีกว่าต้นตีนเป็ด
ฮะ โอ้โหพันธุ์นี้แมลงมันชอบนี่
โอ้โห เออทำไมแมลงมันชอบจะกินแต่อีพันนี้วะหนึ่งดีซีเนี่ย อืม
อืม เดี๋ยวลอง มุมไหนเอาแปลงไหนแปลงนี้
ก็นี่แหละที่จะตัดอ่ะเพราะว่ามันหินอยู่ข้างล่างไว้นู่นคงไม่ได้ครับพี่
นะ
ที่เขาจะตัดหนีแมลงอ่ะนี่ ไปเลย
ตัดหนีแมลง
อืม
แต่อ้อยดีว่ะ เอาไปเด็กอยู่ข้างหลัง เดี๋ยวเด็กแทงดินกัน แล้วไอ้แปลงฝั่งโน้นเจ๊ไม่ให้ไปแทงเลย ที่
หมดเลย
บรรจันทร์อะ
ไหนเอาตรงไหนได้เนี่ย ไม่ที่เคยตัดทุกปีก็แปลงนี้ตัดก่อน
เอาเริ่มก่อนไง
เข้าไปง่ายนี้
ก็ลองดู <laughs> โอ้ย ลึกเท่าไหร่เนี่ยประมาณยี่สิบห้าเซนแต่นี่มันใกล้ถนนล็อกข้างในแปลงอะดิ
ข้างในมันก็ยวบไปดิ
ถ้าใกล้ถนนลึกขนาดนี้มันจะได้หรือเนี่ย
โอ้ไม่ได้ว่ะ เนี่ย โอ้โห
ยังไม่ได้หรอก
ไม่ได้
ต้องไปแทงแปลงอื่น เดี๋ยว งั้นเท่านี้ก่อน ลองเดี๋ยวลองไปลงแปลงอื่นก็บอกเจ๊ว่าแปลงนี้ไม่ได้หรอก
อืม